สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับแอดมินขออนุญาต ทำรีวิวนะครับรีวิวก็คือ unboxing นะครับ ของเล่นชิ้นใหม่เนาะของเล่นชิ้นใหม่นะครับก็คือ headset นะครับ headset ของ Hoco E49 ในราคา 390 นะครับก็อยากรู้ว่า เอามาใช้งานในการ คุยอย่างเดียวนะครับเน้นคุยนะครับไม่ได้เน้นฟังเพลงครับพอเน้นคุยเสร็จแล้วต้องทำไงครับก็ต้อง ไปหามาใช้นะครับตอนนี้ก็บอกว่า บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 เนาะ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ 150 มิลลิแอมนะครับมิลลิแอม และอะไรเนี่ย standby time เนาะรอรับสายครับรอรับสายได้ถึง200 ชั่วโมง200 ชั่วโมงนี่มันกี่วันวะ นะครับแล้วก็เป็น premium product ครับ premium product เห็นไหมครับ premium product Hoco เนาะ ก็เพิ่งเคยได้ยินแล้วครับแล้วก็พอดีไปช้อปปิ้งในห้างข้างๆบ้านห้างค้าปลีกรายใหญ่นั่นแหละครับก็จะมีช็อปสำหรับขายเคสมือถือโดยเฉพาะนะครับแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยสเปคอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกนะครับตัวอักษรเล็กไปหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดู ถ้าเรามันเหน็บหูแล้วหล่อเหมือนคนในรูปนี่ก็ดีเนาะน่าจะดีไม่ใช่น้อยนะครับไม่ใช่น้อยเลยแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะกล่องกันนะครับ ก็ได้มีดคัตเตอร์ที่คมที่สุดในโลกมาใช้นะครับ สนิมเขรอะเลยนะครับ แกะไป ในแพ็กเกจนะครับในแพ็กเกจก็จะมีกล่องกระดาษนะครับกล่องใส่นะครับกล่องใส่เนาะ นะครับ กล่องใส่คู่มือนะครับคู่มือภาษาอังกฤษนะ ใบรับประกันก็เขียนส่งไปครับเขียนส่งไปไหนเอ่ย เขียนส่งไปที่ประเทศชัยนาทนะครับประเทศชัยนาทก็คงไม่ส่งไปนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ภาษา อาหรับิกนะครับภาษาอาหรับิกนะครับ Instruction Manual นะครับ Instruction Manual E49 นะครับ E49 กลางดูสิมีภาษาอะไรบ้าง มีภาษาไทยบัวมีภาษาอังกฤษนะครับ อิตาเลีย อิตาเลียเนี่ยอิตาลีเนาะ และภาษาไทยครับ ภาพรวมหูฟังบอกมี Micro USB Interface การชาร์จนะครับ มี LED มี พื้นที่สัมผัสนะครับ มี On Off นะครับ แล้วก็ระดับเสียงเพลงถัดไป ปริมาณลบก่อนหน้า เอ๊ะ <laughs> ปริมาณลบ ปริมาณลบ volume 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 ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยคือปริมาณนะครับ ปุ่มเปิดวิธีใช้ปุ่มเปิด on จนกระพริบสลับสีแดงและ สีฟ้านะครับ หลังจากนั้นก็เปิดฟังก์ชันบลูทูธของมือถือ แล้วก็ค้นหาคำว่า Hoco 49 นะครับ on ที่หูฟังนะครับ แล้วก็เปิดบลูทูธนะครับ เพื่อที่จะสแกนนะครับ เดี๋ยวมันจะสแกนเจอคำว่าโฮโกะเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่มีโฮโกะ ตอนนี้ไม่มีโฮโกะนะครับ นี่ล่างสุดครับ ล่างสุดโฮโกะครับ นี่เจอแล้ว เจอแวว เจอแววนะครับ จับคู่สิครับ อนุญาตครับ โอเคนะครับ ครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น LED สีฟ้ากระแพบกระแพบนะครับ ว่าบลูทูธการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมา test โดยการนะครับเปิด โหมดถ่ายคลิปนะครับ โหมดถ่ายวิดีโอนะครับเนาะ เพราะว่ามือวิดีโอจะต้องเอามาใช้กับวิดีโอนะครับผมเดี๋ยวเปิดแอปวิดีโอแป๊บนึง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คงต้องขอทดลองนะครับผมว่าเอาบลูทูธเหน็บหูแล้วก็ไปยืนห่างๆดูนะครับว่าผล งานการ ส่งสัญญาณกันจะ ห่างประมาณ เมตรนะครับ 3 เมตรนะครับ 4 เมตรโดยประมาณนะครับผมเป็นไงครับสวัสดีครับเสียงยังชัดเจนอยู่ไหมครับลองหันเข้าไปหลบอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงชัดเจนไหมนะครับ ก็ ชัดเจนไม่ชัดเจนก็เอาไปพิสูจน์เองนะครับว่าราคา300 กว่าบาทนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบหรือใครสนใจก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อให้แอดมินมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาอวด ทุกท่านอีกครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ